ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะ คุณแม่ไลฟ์สร้อยนะคะสร้อยทองเคนะคะ ค่ะของมันเข้ามาครบแล้วคุณคุณแม่ก็เลยไลฟ์ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ค่ะไอช่วงที่คุณแม่บอกไปคลิปก่อนค่ะ เป็นลายเม็ดแตงเนี่ยค่ะ ยังไม่มีของมาเดี๋ยวนี้มาแล้วถึงแล้วนะคะ ค่ะเป็นทอง สิบแปด เค นะคะ ค่ะคุณแม่เที่ยวนี้ลงคลิปบ่อยค่ะ เพราะว่ากำลังมาแรงยอดนิยมมากค่ะ นี่ค่ะลายที่คุณแม่ใส่นี่ค่ะ ลายเม็ดแตงค่ะลายระยิบระยับมากเลยค่ะ ค่ะขึ้นเงาเหมือนเพชรเหมือนพลอยเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะออร่ามากเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายเม็ดแตงนะคะเขาเรียกว่าลายเม็ดแตงทอง สิบแปด เค ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สวมหัวได้ค่ะ ใส่อาบน้ำได้ค่ะ ไม่ต้องถอด ไม่ต้องกลัวลอกกลัวดำคันนะคะ ค่ะไม่แพ้ไม่คันไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะนี่คุณแม่ใส่ไม่เคยถอดนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณแม่เป็นคนขายและเปลี่ยนไม่ใช่ค่ะ คุณแม่จะพูดตรงไปตรงมาค่ะ คุณแม่ใส่ไม่ถอดแล้วก็คุณแม่ใส่แต่ลายเดียวนี่แหละค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทนะคะ ภาพมันมาบางทีแสงเข้านะคะ ค่ะนี่สวยออร่ามากเลยค่ะ ค่ะมาครบแล้วค่ะ ที่ลูกค้าถามหาค่ะ เป็นลายเม็ดแตงเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นค่ะ สวยทนสวยนาน สวยไม่จืดไม่จาง สวยไม่ส่างค่ะ ค่ะ เป็นทอง สิบแปด เค นะคะ คุณแม่ได้ทองพวกนี้มาจากประเทศอิตาลีนะคะ คุณแม่ติดต่อการค้าขายกับคนอิตาลีมาเนี่ยค่ะ สิบห้า ปีแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าของไม่ดีคุณแม่จะไม่ได้เก็บรักษาไว้นานขนาดนี้นะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดแตงนะคะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วสวมหัวได้ค่ะ ค่ะลายที่คุณแม่ใส่เนี่ยค่ะลายยิบยับมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีลายค่ะ มันก็เป็นนางเอกค่ะ ลายเม็ดแตงนะคะ คนสั่งมาเยอะมากค่ะ อันนี้ลายเม็ดมะยมนะคะ นิยมชมชอบนะคะ ค่ะ คนไหนใส่ค้าใส่ขายค่ะ นิยมชมชอบเม็ดมะยมค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่คันไม่แพ้ค่ะ ค่ะ เอาเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็ได้ค่ะ น้ำใจอันเล็กๆน้อยๆอันประเสริฐค่ะ เราจะฝากให้ค่ะ ให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรา เอาซื้อไปให้พ่อให้แม่ก็ได้ค่ะ ทองแท้กันราคาสี่หมื่นกว่าเนาะค่ะ เงินสี่หมื่นสมัยยังหายากค่ะ ใส่ทองเคไปก่อนเด้อค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อของค่ะ ค่อยซื้อทองแท้ให้คุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานะคะ อันนี้ใส่ทองเคไปก่อนค่ะ คุณแม่ก็ใส่แต่ทองเคนี่แหละค่ะ ค่ะ สวยไม่จืดไม่จาง สวยไม่ส่างค่ะ ลายนี้ลายเม็ดมะยมนะคะ ค่ะ ราคาเส้นละสี่ร้อยบาท สวมหัวได้ค่ะ ค่ะลายนี้ก็ค่ะเขาเรียกว่าเม็ดมะยมขั้นตุ่มโซ่คอตกริดนะคะ โซ่คอตกริดขั้นตุ่มเม็ดมะยมค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรบอกคุณแม่ค่ะโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ของมาเต็มคุณแม่ก็เลยเอามาไลฟ์อีกค่ะค่ะของสั่งตั้งแต่หลายวันแล้วค่ะช่วงปีใหม่มันจะติดอยู่ที่ขนส่งอยู่ค่ะ ค่ะเพราะว่าของมันเยอะค่ะอันนี้ลายโซ่คอตกริดขั้นตุ่มนะคะมันจะตัดลายค่ะมันจะไม่ขึ้นระยิบระยับนะคะ ค่ะสวยค่ะคนไหนชอบค่ะโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะมีหลายลายค่ะยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะต่อไปก็เป็นลายสร้อยดอกหมากค่ะนี่ลายดอกหมากนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะสวยค่ะนี่ก็ลายดอกหมากนะคะ ค่ะราคาก็อยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทนะคะความยาวก็ยี่สิบสี่นิ้วหนักหนึ่งบาทนะคะ ค่ะมันจะมีความยาวยี่สิบสี่นิ้วและความยาว สิบแปดนิ้วค่ะ ค่ะนี้ราคาอยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นทองเคค่ะทอง สิบแปดเค นะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางไม่ลอกไม่ดำไม่คัน ไม่แพ้ค่ะใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ ค่ะน้ำนี่ค่ะไม่ใช่ว่าน้ำจะทำทำให้ของดำของเขียวนะคะ น้ำเป็นตัวที่ทำความสะอาดให้สร้อยนี่แหละค่ะมันจะแววใสนะคะ ค่ะตัวที่มันสำคัญคือเหงื่อของเราเหงื่อเราเค็มกว่าน้ำทะเลนะคะ ค่ะที่มันแพ้คือแพ้เหงื่อค่ะแต่ว่าพวกนี้ไม่แพ้เหงื่อนะคะ ค่ะใส่เลยค่ะไม่ต้องถอดค่ะไม่ต้องกลัวลอกกลัวดำนะคะ ค่ะดูค่ะลายเม็ดแตงของคุณแม่ใส่ระยิบระยับมากเลยค่ะ ค่ะคุณแม่แบบนี้โชว์แบบนี้ค่ะยิ่งระยิบระยับนะคะ ค่ะสวยค่ะค่ะนี่ค่ะลายค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะลายนี้ค่ะก็เรียกว่าลายดอกหมากค่ะ ค่ะ add ไลน์กับคุณแม่มานะคะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่เด่นชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะนี่ค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ค่ะลายนี้ลายดอกหมากนะคะ ค่ะมีลายดอกหมากลายเม็ดมะยมค่ะแล้วก็ค่ะค่ะลายกระดูกงูค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายกระดูกงูมันจะอยู่ที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะกระดูกงูนะคะ ค่ะเส้นกลมติ๊กเลยค่ะเป็นสร้อยตันนะคะ ค่ะนี่ค่ะกระดูกงูค่ะท่านอยากได้แบบ ไอเอาไปห้อยพระค่ะห้อยพระองค์ใหญ่ๆนะคะ ค่ะห้อยหลวงปู่ค่ะเอากระดูกงูก็ได้ค่ะ ค่ะกระดูกงูนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้าฟังคุณแม่บรรยายให้ชัดเจนนะคะ ค่ะกระดูกงูนี่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นเส้นกลมค่ะมันจะกลมติ๊กเลยค่ะ ค่ะเป็นสร้อยตันค่ะ ค่ะจะมาแพงกว่าเพื่อนนะคะราคาเส้นละสี่ร้อยห้าสิบนะคะกระดูกงูนะคะความยาวยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันใส่อาบน้ำได้เลยค่ะลุยกันทั้งวันเลยค่ะคุณแม่ไม่เคยถอดนอนก็ไม่เคยถอดค่ะ ค่ะราคาเส้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะกระดูกงูนะคะเป็นทอง สิบแปดเค ค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะ ค่ะช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะเราให้ของขวัญของฝากกับคุณแม่คุณยายคุณย่าของเราก็ เป็นสุดแสนอันดีอันประเสริฐค่ะเพราะว่า เงินน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็เป็นเงินบาทของเราค่ะซื้อให้ค่ะค่ะก็มีกำลังใจทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ลายดอกหมากค่ะ อันนี้หนักสามบาทนะคะลายดอกหมากนะคะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะความยาวยี่สิบหกนิ้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นลายดอกหมากค่ะความยาวค่ะค่ะสามบาทนะคะค่ะมีมีหลายแบบนะคะ ค่ะอันนี้ผ่าหวายค่ะ ค่ะผ่าหวายก็ขายดีดอกหมากก็ขายดีนะคะเส้นใหญ่นะคะค่ะพระองค์ใหญ่ๆค่ะหลวงพ่อองค์ใหญ่ค่ะใส่ค่ะใส่เส้นใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้หนักอยู่ที่สามบาทค่ะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะค่ะท่านเอาไปต่อยอดได้นะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เอฟ ซี ของคุณแม่นะคะ ค่ะท่านอยากเอาไปต่อยอดค่ะไปต่อยอดได้ค่ะ ทำการขายได้ค่ะเอาไปขายนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่แต่ก่อนยังไม่โควิดคุณแม่ส่งวิ่งส่งอย่างเดียวเลยค่ะแจกเบอร์โทรค่ะคุณแม่คนไหนซื้อไปคุณแม่ให้เบอร์โทรทุกท่านค่ะท่านก็โทรเข้ามาค่ะสร้อยดีมากแล้วท่านก็ไปขายต่อนะคะ อันนี้ลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกไม้ไอลายผ่าหวายนะคะเส้นใหญ่ผ่าหวายค่ะ ค่ะมันจะมีลายผ่าหวายเส้นเล็กอยู่นะคะ ค่ะลายผ่าหวายเส้นเล็กก็มีค่ะค่ะคุณแม่ก็เริ่มลืมยกขึ้นมาค่ะค่ะนี่ผ่าหวายเส้นเล็กนะคะ ค่ะผ่าหวายเส้นเล็กก็ราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะมีนะคะเส้นหนักบาทหนึ่งค่ะ ค่ะมีค่ะมีสามบาทและหนักบาทหนึ่งนะคะค่ะจะขัดเงาระยิบระยับเลยค่ะผ่าหวายค่ะขึ้นระยิบระยับเหมือนเม็ดแตงค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นค่ะสวยทนสวยนานสวยไม่จืดไม่จางค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่คันไม่แพ้ค่ะใส่ลุยเลยค่ะ ค่ะห้อยผ้าค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะพวกเส้นใหญ่ค่ะโชว์เส้นใหญ่นี่ค่ะลายห่วงคู่นะคะ ค่ะนี่ห่วงคู่ก็สามบาทค่ะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะห่วงคู่ค่ะ ค่ะสนใจเส้นใหญ่ก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่มาค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่เหมาะสมมากนะคะ ค่ะทำการต่อยอดได้ค่ะทนไหน ท่านไหนที่อยู่ชุมชนคนเยอะๆค่ะเอาไปเลยค่ะสั่งเข้าไปขายเลยค่ะขายดีมากค่ะของพวกนี้ค่ะ ค่ะมันไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะเป็นงานทองเคค่ะคุณแม่ขายคุณแม่สั่งกับไอ้พ่อค้าอิตาลีค่ะ ค่ะขายมาด้วยกันสิบห้าปีค่ะของไม่ดีไม่เก็บไว้ถึงสิบห้าปีนะคะ ค่ะแต่ก่อนคุณแม่ก็ไม่เคยได้ไลฟ์ขายค่ะยังไม่ค่ะยังไม่รู้จักไลฟ์ยังไม่รู้จักทำออกทางไอไลน์ขายของทางออนไลน์นะคะค่ะเดี๋ยวนี้คุณแม่ก็ฝึกเอาค่ะ ค่ะก็เลยมาโชว์ทางนี่ค่ะหยิบยกให้พี่น้องดูทาง คุณแม่ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะคุณแม่แพร่ภาพไปทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะติดตามคุณแม่ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะคุณแม่ต่อเลยค่ะต่อเป็นเส้นสั้นค่ะมันจะมียาวยี่สิบสี่นิ้วแล้วก็สิบแปดนิ้วค่ะนี่ค่ะสิบแปดนิ้วเม็ดแตงนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะระยิบระยับมากเขอะลายที่คุณแม่ใส่ค่ะความยาวสิบแปดนิ้วค่ะราคาสองร้อยบาทนะคะ ค่ะตัวนี้เม็ดแตงค่ะ ค่ะนี่เม็ดมะยมค่ะเม็ดมะยมสิบแปดนิ้วนะคะค่ะเม็ดมะยมสิบแปดมีสิบแปดมียี่สิบสี่นะคะฟังดูนะคะ ค่ะฟังคุณแม่บรรยายค่ะอันนี้สิบแปดนิ้วราคาอยู่ที่สองร้อยบาทสวมหัวไม่ได้นะคะถอดตะขอค่ะ ค่ะให้ลูกให้หลานใส่กำลังสวยกำลังงามเลยค่ะค่ะราคาเส้นละสองร้อยบาทนะคะความยาวสิบแปดนิ้วนะคะเม็ดมะยมค่ะค่ะนิยมชมชอบค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อันนี้ค่ะเป็นนางเอกค่ะ ค่ะนี่ค่ะนางเอกยอดนิยมมากเลยค่ะนางเอกนะคะ ค่ะเขาเรียกว่า ค่ะเลดแบนขั้นตุ่มค่ะ ค่ะแบนขั้นตุ่มนะคะสร้อยแบนขั้นตุ่มเนี่ยค่ะเป็นนางเอกขายดีมากเลยค่ะค่ะคุณแม่สั่งมาเนี่ยค่ะลูกค้าถามหาค่ะช่วงนี้ของมีมาเลยนะคะ ค่ะของเข้าแล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่รับของแล้วค่ะส่งเขาส่งหลายวันถึงถึงค่ะคุณแม่สั่งไปทาง สั่งเหมือนลูกค้าสั่งค่ะคุณแม่นี่แหละค่ะค่ะไม่ได้ไม่ได้ลงไปเอาค่ะ คือโอนเงินแล้วก็สั่งของให้เขาก็ส่งมาทางเคอรี่ค่ะทางแฟลชนี่แหละ ค่ะนี่ก็ราคาอยู่ที่เส้นละสองร้อยบาทนะคะเขาเรียกว่าแบรนด์ขั้นตุ่มค่ะ ค่ะเป็นนางเอกค่ะสวยระยิบระยับมากเลยค่ะเมื่อวานนี้คุณแม่ไปที่ร้านทำให้ไปให้เขาเสริมสวยเล็บให้ค่ะ เขาซื้อกับคุณแม่ประจำค่ะ เขาใส่โชว์ค่ะมีคนไปทำผมกับเขาเขาถามบอกว่าซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมากี่พันกี่หมื่นเขาหัวเราะค่ะเขาเห็นมันสวยระยิบระยับค่ะ ค่ะแกใส่ทนมากเลยค่ะบอกว่าสุดทนเลยค่ะสุดดีมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะใส่ลายนี้แหละค่ะเป็นเขาเรียกว่าเลดแบนขั้นตุ่มค่ะสิบแปดนิ้วนะคะแต่ความยาวยี่สิบสี่นิ้วมันหมดของค่ะมีแต่สิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนางเอกนะคะให้ลูกให้หลานใส่นะคะระยิบระยับมากเลยค่ะสวยค่ะออร่ามากค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นนางเอกเลยค่ะลายนี้ค่ะขายดีมากเลยค่ะขายดีทุกลายนั่นแหละค่ะแต่ว่าลายนี้ค่ะเพื่อนจะทักกว่าเขานะคะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นค่ะขั้นตุ่มเหมือนกันค่ะโซ่คอดกรีดขั้นตุ่มนะคะค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่จะยืนอยู่ได้คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยนี่แหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะ หลุดมือหลุดไม้หลุดมือคุณยาย คุณยายยังไม่ได้กินข้าวบ่ถึงหลุดไม้หลุดมือค่ะ ค่ะราคาเส้นละสองร้อยบาทนะคะสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะเราเอาไปต่อยอดได้ค่ะทำการขายได้นะคะ ค่ะใส่ดีแล้วก็เอาไปขายนะคะ สั่งกับคุณแม่ไปขายเลยค่ะ ค่ะมีค่ะแต่ก่อนเขาสั่งกับคุณแม่ไปขายเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้คุณแม่กำลัง ค่ะกำลังเอามาไล่เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็ติดใจหลายเจ้าเนี่ยนะคะ ค่ะโทรเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ โทรเข้ามาหาคุณแม่ช่วงนี้ค่ะ อันนี้ไข่ปลาค่ะสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะสิบแปดนิ้วไข่ปลาจิ๋วสวยมากเลยค่ะ ค่ะไข่ปลานะคะ คนไหนที่ชอบลายเล็กๆค่ะ เส้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะลายเขาเรียกว่าลายไข่ปลาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ความยาวสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ใส่แล้วเลิศหรูดูเด่นค่ะ อลังการมากค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ ยิ่งใส่อาบน้ำยิ่งถูสบู่ยิ่งแววใสนะคะ ของดีนะคะโดนน้ำได้ค่ะ อันนี้ลายไข่ปลาค่ะสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะพวกสิบแปดนิ้วค่ะนี่ค่ะ เรียกว่า โซ่ขั้นตุ่มค่ะ ไม่ใช่โซ่คอตกริดนะคะ โซ่ขั้นตุ่มค่ะ นี่ก็สิบแปดนิ้วนะคะ นี่ก็เส้นละสองร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ลายขาตั๊กแตนค่ะ ค่ะนี่ก็สิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลานค่ะ ชอบเส้นไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ อันนี้ลายขาตั๊กแตนค่ะสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะสวยทนสวยนานสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ค่ะสิบแปดนิ้วค่ะ มีหลายลายนะคะ จิ๋วนะคะ โซ่จิ๋วค่ะ คนไหนที่ชอบเส้นเล็กๆ โซ่จิ๋วนะคะ สวยก็ขายดีนะคะระยิบระยับมากเลยค่ะ ทอง สิบแปดเค ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางไม่ลอกไม่ดำใส่แล้วไม่แพ้ไม่คันไม่คันตามรอบคอค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่เคยถอดค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นโซ่จิ๋วนะคะ ค่ะท่านชอบจิ๋วๆค่ะ โซ่จิ๋วค่ะสองร้อยบาทค่ะ ค่ะโซ่จิ๋วเม็ดมะยมค่ะ นี่ก็เม็ดมะยมสองร้อยบาทนะคะ ค่ะชอบลายไหนโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะต่อเลยนะคะ คุณแม่มีกำไลค่ะ ค่ะมีสร้อยเด็กนะคะ ชุดเด็กนะคะ ลืมไปค่ะ ค่ะชุดเด็กนะคะ นี่ค่ะ ชุดเด็กค่ะ ชุดเด็กความยาวสิบหกนิ้วนะคะ ชุดเด็กขวบสองขวบค่ะ ค่ะชุดเด็กค่ะ มีสร้อยข้อมือด้วยนะคะ ค่ะสร้อยข้อมือเป็นชุดเด็กนะคะ ประมาณเด็กกำลังลูกหลานกำลังสองขวบขวบกว่าๆเนี่ยค่ะ ใส่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะใส่ให้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแพ้กลัวคันค่ะ คุณแม่การันตีได้มันไม่คันไม่แพ้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะชุดเด็กชุดละสองร้อยบาทนะคะ ค่ะชุดเด็กชุดละสองร้อยบาทค่ะ ค่ะสองร้อยบาทได้สร้อยข้อมือเส้นหนึ่งและสร้อยคอเส้นหนึ่งนะคะ ชุดเด็กนะคะ ค่ะสองร้อยบาทเนี่ยค่ะ ได้ทั้งสร้อยข้อมือนะคะ ของเด็กนะคะ ค่ะ คุณแม่มีชุดเด็กด้วยค่ะ ค่ะ และคนคุณแม่ก็มี ค่ะนี่ค่ะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะข้อมือความยาวอยู่ที่สิบแปด สิบเก้าค่ะ ข้อมือเส้นละสองร้อยบาทนะคะ ค่ะข้อมือจะมีเม็ดมะยมแล้วก็เป็นลายนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะเม็ดมะยมนะคะข้อมือนะคะ ค่ะสนใจข้อมือค่ะ ข้อมือก็สองร้อยบาทนะคะมีเม็ดมะยมค่ะ เม็ดมะยมแล้วก็ ลายดอกหมากค่ะแล้วก็เม็ดแตงค่ะเม็ดแตงก็มีค่ะ ค่ะสร้อยข้อมือเม็ดแตงก็มีนะคะ แต่คุณแม่ไม่ได้หยิบมาค่ะมีอยู่ค่ะสร้อยข้อมือเม็ดแตงค่ะ ไม่ได้หยิบขึ้นมาไลฟ์ค่ะ ค่ะอันนี้เส้นละห้าร้อยบาทนะคะลงยานะคะ ค่ะเป็นเป็นทองเคลงยานะคะเส้นละห้าร้อยค่ะเป็น ค่ะเป็นเป็นเป็นพวกข้อมือนะคะ อันนี้ตุ่มลงยาค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะตุ่มลงยานะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะท่านจะเอาไปใส่เป็นชุดก็ออกเวลาเราออกงานดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะทุกวันนี้ค่ะทองมันแพงค่ะใส่ทองหน้าไปก่อนเอ้ยใส่ทองเคไปก่อนนะคะอันนี้เลทค่ะเลทแบนนะคะสามร้อยบาทนะคะ ค่ะความยาวสิบแปด สิบเก้าค่ะ ค่ะนี่ค่ะเลทแบนค่ะเป็นแต่สีทองเคทั้งนั้นเลยนะคะเป็นทองเคค่ะ ค่ะทอง สิบแปด เค ค่ะนี่ก็เลทค่ะ ค่ะเลทเส้นใหญ่นะคะเลทค่ะ เลทสามบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะ ค่ะสนใจอยากได้เลทก็โทรเข้ามานะคะจากขาดทีนี้ค่ะขาดลายสร้อยอยู่คือลายเลทค่ะค่ะเลทแบนค่ะลายสร้อยก็หมดนะคะคุณแม่ยังไม่ได้สั่งของค่ะมีแต่ มันจะมีแต่อันนี้ค่ะจะมีแต่ข้อมือค่ะแต่คอหมดค่ะเป็นลายนี้ค่ะลายคล้ายๆกันนี่แหละค่ะพวกเลทแบนจะมีขาดอยู่ ลายเลทแบนค่ะสร้อยแล้วก็ลายป้องลายป้องอ้อยค่ะแล้วก็ลาย ลายป้องลายเลทแบนค่ะคุณแม่ขาดอยู่ช่วงนี้ค่ะยัง ยังไม่มีของค่ะ ค่ะคุณแม่สั่งของอยู่นะคะพวกลายเลทแบนแล้วก็ลายป้องค่ะ ค่ะนี่ค่ะเลทแบนสามบาทนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะข้อเท้าเด็กนะคะเด็กเกิดใหม่อยากให้เป็นของขวัญลูกหลานนะคะคู่ละสามร้อยบาทนะคะ ค่ะขยายวงกว้างได้ค่ะ ค่ะกำไลค่ะค่ะเป็นกำไลนะคะ กำไลหน้าพลอยค่ะสวยงามมากค่ะอันหนึ่งอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะใส่ง่ายค่ะ ค่ะคุณแม่ใส่ลายเรียบค่ะ ค่ะนี่ค่ะรูปหัวใจค่ะสวยค่ะออร่าดูดีดูเด่นมากนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะไอคู่หนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะคู่หนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเอาแยกอันเดียวอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ค่ะมันเป็นหน้าพลอยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นรูปหัวใจหน้าพลอยนะคะ ค่ะเป็นทองเคนะคะกำไลนี่ก็ทองเคค่ะ ค่ะใส่ค้าใส่ขายดีมากค่ะกำไลค่ะค้าขายดีนะคะการเงินออกการเงินไหลนะคะใส่กำไลนะคะท่านค้าขายค่ะค่ะเงินออกบ่อยค่ะให้ใส่กำไลกั้นเอาไว้นะคะค่ะหน้ารูปหัวใจหน้าใบโพสวยงามมากค่ะเป็นหน้าพลอยรูปใบโพนะคะความกว้างค่ะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะคะไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะเท่ากับแขนคุณแม่ค่ะห้าสิบเจ็ดนะคะ ค่ะนี่ก็ ค่ะไซส์อยู่นี้ ไซส์นี้ไซส์ห้าไซส์หกสิบ อันนี้ห้าเจ็ดอันนี้หกสิบนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เหมือนกันนะคะสามร้อยบาทนะคะอันเดียวสามร้อยนะคะถ้าเอาเป็นคู่อยู่ที่ ห้าร้อยค่ะ ค่ะนี่ก็หน้าพลอยนะคะเขาเรียกว่าหน้าพลอยค่ะ หน้าพลอยสวยค่ะ ค่ะท่านแคปหน้าจอมานะคะโทรทักโทรบอกคุณแม่นะคะจะเอาลายไหนคะพวกพวกนี้ค่ะพวกที่หน้าพลอยค่ะ ค่ะจะมีค่ะแล้วก็มีพลอยนี่ค่ะ พลอยหัวแหวนเพชรนะคะ ค่ะพลอยหัวแหวนเพชรไซส์ห้าเจ็ดค่ะคุณแม่เคยเอาออกไปในรายการอยู่นะคะ คู่หนึ่งห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าเราใส่เป็นคู่ค่ะอันเดียวสามร้อยบาทนะคะหน้าพลอยค่ะ ค่ะกำไลหน้าพลอยค่ะหน้าพลอยหน้าพลอยแหวนเพชรนะคะ ถ้าบอกมาก็บอกว่าหน้าพลอย <coughs> หน้าพลอยแหวนค่ะหน้าพลอยหัวแหวนเพชรค่ะ ค่ะสวยค่ะใส่กันเงินออกกันเงินไหลนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะเป็นกำไลคุณแม่ก็เอามานะคะเอามาทุกอย่างค่ะ อันนี้ค่ะเป็นกำไลเกลี้ยงค่ะ ค่ะกำไลเกลี้ยงไซส์ห้าสิบเจ็ดนะคะ ค่ะอันหนึ่งสองร้อยบาทนะคะกำไลเกลี้ยงนะคะ ค่ะเวลาใส่นะคะกดลงข้างล่างค่ะ กดค่ะอันนี้โป้งของเรานี่แหละกดอย่างเดียวนะคะรอยต่อน็อตอย่ากดนะคะกดที่รอยต่อเรียบนะคะมันมีรอยต่อนะคะ ค่ะกดลงข้างล่างค่ะใส่ง่ายค่ะ ค่ะใส่ไปแล้วก็ บีบเข้าไปค่ะกดเข้าไปค่ะใส่คนเดียวก็ได้เด้อไม่ต้องหาคนช่วยค่ะ ค่ะเราฝึกค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นกำไลเกลี้ยงนะคะ ค่ะราคาวงละสองร้อยบาทค่ะกำไลเกลี้ยงค่ะไซส์ห้าเกตนะคะมีไซส์ห้าเกตกับหกสิบนะคะสูงสุดคือหกสิบนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะวงละค่ะวงละสองร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นกำไลค่ะกำไลทองเคนี่แหละค่ะ ค่ะมันมีหน้าเรียบค่ะมีหน้าเรียบอีกค่ะคุณแม่เคยขายประจำค่ะ อันนี้หน้าเรียบนะคะหน้าเรียบก็ถ้าถ้าหัวพลอยนี่ค่ะ ถ้าพลอยนี่ค่ะจะอยู่ที่คู่ละสองร้อยห้าสิบถ้าอันเดียวสามร้อยนะคะมันเป็นกำไลหน้าพลอยค่ะ ค่ะ เป็นทองเคนี่แหละค่ะ คุณแม่จะขายแต่พวกแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดีเด่นมากค่ะ เป็นของขวัญของฝากให้กับญาติพี่น้องช่วงปีใหม่ได้นะคะ คนที่เรารัก ค่ะ คนที่เรารักเราชอบค่ะ เราให้ของขวัญนะคะ อันนี้ค่ะ หน้าพลอยสวยค่ะ หน้าพลอยเรียบนะคะ อันเดียวสามร้อยบาท ถ้าสอง ถ้าคู่หนึ่งอย่างนี้ห้าร้อยนะคะ ค่ะ คุณแม่เคยส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทคู่ไอห้าร้อยบาทคู่หนึ่งค่ะ คุณแม่บรรยายผิดนะคะ อันเดียวค่ะ วงเดียวอย่างนี้สามร้อยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าหน้าพลอยค่ะ หน้าพลอยเรียบค่ะ ค่ะ แบบเกลี้ยงอันหนึ่งค่ะ ถ้าแบบเกลี้ยงแบบนี้อันเดียวสองร้อยบาทค่ะ มันไม่มีพลอยค่ะ ค่ะกำไรเกลี้ยงค่ะ ค่ะ คุณแม่มีของหลายอย่างค่ะ ต่างหูก็มีนะคะ ค่ะ ต่างหูก็มีแหวนก็มีค่ะ นี่ค่ะ แหวนก็มีค่ะ แหวนก็เป็นแหวน แหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ ก็แหวน แหวนทองเคนี่แหละค่ะ แหวนเกลี้ยงซ่อนซับนะคะ ค่ะ ไซส์ค่ะ แหวนเกลี้ยงนี่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้วัดไซส์ค่ะ ค่ะ เป็นแหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ เขาเรียกว่าแหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ จะมีพลอยเม็ดเล็กๆนิดหนึ่งค่ะ นิดเดียวค่ะ ค่ะ แต่เป็นแหวนเกลี้ยงค่ะ ค่ะ มันจะมีนพเก้าอยู่ด้านใน เขาเรียกว่าแหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ แหวนซ่อนซับค่ะ ค่ะ คุณแม่เขากำลัง คุณแม่บอกว่าส่งให้มาเป็นตัวอย่างลองดูค่ะ มีค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ แหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ ค่ะ วงละค่ะ วงละร้อยห้าสิบบาทค่ะ แหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าแหวนซ่อนซับค่ะ มันมีเม็ดพลอยนพเก้าอยู่ข้างในนะคะ ค่ะ หัวของเขาก็พลอย พลอยเม็ดเดียวค่ะ นิดนึงค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เป็นแหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ ตัวนี้น่าจะไซส์ คุณแม่ก็มันพอดีมือ มัน มันครับ มันติดมือคุณแม่นิดหนึ่งค่ะ ถ้า ถ้าคุณแม่สั่งเข้ามาต้องเอามาทุกไซส์เลยค่ะ แหวนนี้ค่ะ ค่ะ แหวนเกลี้ยงซ่อนซับค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ก็มีต่างหูค่ะ ก็มีต่างหูเกลี้ยงนะคะ ต่างหูหนึ่ง ต่างหูสองนะคะ ค่ะ คู่ละร้อยค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่างหูค่ะ คุณแม่เคยขายคู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ซื้อให้คุณยายคุณย่าคุณแม่ของเรานะคะ ค่ะ ต่างหูทองเคนะคะ ต่างหูเกลี้ยงค่ะ คุณแม่จะชอบขายแต่พวกแบบเกลี้ยงๆค่ะ ค่ะ ราคาคู่ละร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นทองเคนะคะ ค่ะ ต่างหูหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งสองนะคะ อันหนึ่งมันจะใหญ่กว่านิดนึงค่ะ ตัวรองลงมาคือสองนี่ก็คือจะเล็กกว่านิดนึงค่ะ มันจะใหญ่กว่ากันนิดเดียวค่ะ ถ้าคนไหนชอบแบบติดหูไปหน่อยก็เอาสองนะคะ ถ้าทักต่างหูคุณแม่มานะคะ ต่างหูหนึ่งต่างหูสองค่ะ ค่ะ แล้วก็มีไอขจรค่ะ คุณแม่ก็ขายขนาดนี้ค่ะ ค่ะ มีขจรค่ะ คนเก่าคนโบราณชอบขจรมากค่ะ ราคาอยู่ที่คู่ร้อยห้าสิบบาทเป็นทองเคนะคะ ค่ะ ใส่แล้วหูไม่บวมไม่แพ้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ นี่คุณแม่ใส่ก็มีแต่ทองเคทั้งนั้นแหละค่ะ ค่ะ ของดีบอกต่อค่ะ สวยค่ะ ใส่แล้วสวยค่ะ ใส่แล้วสวยแล้วรวยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่นะคะ ให้กำลังใจคุณแม่ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ของปีเก่านะคะ ค่ะถ้าปีใหม่สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ผ่านพ้นเข้าไปในปีเก่า จางหายไปนะคะ ค่ะแล้วก็อีกวันสองวันก็ปีใหม่เข้ามาคุณแม่ขออวยพรล่วงหน้าค่ะ ขอให้ท่านสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรง ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุขทุกท่านค่ะ